สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิทวินอดุลศรี ชื่อเล่นชื่อไตเติ้ล อายุ สิบสอง ปี อยู่จังหวัดชุมพรครับ ลงแข่งขันมินิมาราธอนระยะทาง สิบ กิโลเมตรครับ จบด้วยเวลา สามสิบแปด นาที สิบเจ็ด วินาทีครับ ยอมรับเลยครับว่าในการแข่งขันครั้งนี้รุ่นอายุ สิบเจ็ด ปี ถือว่าดุเดือดมากเลยครับ สำหรับผมแล้วเวลา สามสิบแปด นาที สิบเจ็ด วินาทีก็ถือว่าได้ตามเป้าหมายครับ ส่วนปีหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ทำให้ผมได้เห็นจุดบกพร่องและข้อผิดพลาดของผม ผมจะนำมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาให้ ดีต่อไปในวันข้างหน้าครับ เลยต้องขอขอบคุณชาวบุรีรัมย์และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานครั้งนี้มากๆครับ จัดงานได้ปลอดภัยและยิ่งใหญ่ตระการตามากครับ และสำหรับพี่ๆนักวิ่งที่ยังไม่ได้มาสัมผัสรายการนี้ ก็ปีหน้าต้องมาให้ได้นะครับ มันสุดยอดมากๆเลยครับ เลยต้องขอขอบคุณพ่อและแม่ และถ้าไม่ไม่มีบุคคลเหล่านี้ ผมคงไม่มีโอกาสในการที่จะมาวิ่งรายการนี้ ก็ ขอขอบคุณ ไนกี้ ไทยแลนด์ กีฬาโรงเรียนศรีอภัย แท็บทูเอเนจีเจล ลุงตั้มป้าเบน ไทยแลนด์ไตรลีก ป่าชัยรัตน์ พี่ตีเคนยา และโค้ชออฟ ลุงโบ้ และก็ขอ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 บคุณ ผลิตภัณฑ์คอที่ให้ผมไปเป็นส่วนหนึ่งในทีมในการแข่งขันครั้งนี้ ขอบคุณมากๆครับ ท้ายที่สุดและสุดท้ายนี้ ฝากช่องทางการติดตามของผม เพจ Facebook Instagram และ Facebook ของผมด้วยครับ เดี๋ยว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  แล้วก็อย่าลืมไปชิมแท็บทู Energy Gel ด้วยนะครับ ก็ เพจตามนี้เลยครับ